เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มา มาสำบายครับเมื่อวานนี่ เลยบ่ได้ลงให้ตอนกลางคืนเลย ไปเฮ็ดธุระมา บ่ได้กินข้าวก็เลยเมื่อยหลาย หวยเฮาก็เจาะบ่เข้า ก็เลย <laughs> โอ้ย อะไรเนาะดวงของคนเฮานี่เนาะครับ ตัวจอเฮาบ่เข้าครับ ถ้าผู้ใดรูดก็คงจะเข้านะเนาะ ก็ตัวเจาะบ่เข้าครับ บ่เข้าครับ ตัวเจาะเฮานี่ไป มาเล สามตัวสองตัวไปเบิดเลยครับ เจาะบ่เข้าให้เลยครับฮานอยตายครับ การเจาะตายครับ มาทั้งพิเศษแล้วก็น้อยปกติแต่เฮาก็ยังเอามันบ่ได้เนาะ อาจจะเป็นดวง และก็ หลายๆอย่างครับ จักว่าจังไหนครับผมเนาะ ผู้ใดสายหลุดก็อาจจะเข้าอยู่ครับ หรือว่ามี อันคอมเมนต์ไว้ว่าบางที่ก็สี่ตัวตัวเด่นบางที่ก็เข้าบ่อย ก็ลองจับเบิ่งก็ได้เนาะเนาะประมาณว่า เป็นเพียงแนวทางเฮากะ บ่การันตีว่าเฮาจะเข้าบ่นะครับบ่มีไผอั่นเก่งว่า ฟันธงเลยว่าจะเข้านะครับผมประมาณนี้ล่ะเฮาก็เป็นแนวทางหมดทุกอาจารย์แหละครับผม มาสองน้อยอันคอเดียวนี่แหละครับมาสองน้อยแต่เฮาก็ยังเอาบ่ได้นะครับผมมันน่ะเจ็บใจ จอบ่เข้าให้เลยครับ ไปไปต่อหรือพอซ้ำนี่ บางคนที่ลงเล่นหวยก็อาจจะท้อแน่อันนี้ก็เข้าใจนะครับท้อแน่ว่า บ่เข้านี่แหละเฮาก็เข้าใจนะครับ ขนาดคนลงเองบ่ได้เล่นก็ยังรู้สึกว่าท้อครับท้อท้อว่า เฮาเอาบ่ได้แค่ขนาดว่าเจาะมาสองตัวเฮายังเจาะบ่เข้าเฮาเจาะไว้ห้าตัวนะครับเมื่อวานนี่ศูนย์เฮาน่ะ เจาะไว้ห้าตัว มาสองแต่ว่ามันบ่มาตัวที่เฮาเจาะนี่แหละ มันอาจจะท้อไปบ้างเข้าใจครับผมว่าคนที่เล่นเล่นก็ต้องท้อเหมือนกันครับ จะไปต่อหรือว่าพ่อซ้ำนี่เฮากะ มีแต่ความหวังดีนะครับ หรือว่าจะให้มันเข้าก่อนหรือว่า จังใดกะเป็นเพียงแนวทางเลือกนะครับผมแนวทางเลือก มือว่านนี่ครับตัวเด่นเฮาให้ศูนย์กับสี่ ตัวเด่นศูนย์กับสี่ครับ เมื่อวานนี่ฮานอยพิเศษออกห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์บ่ได้เจาะคอเดียว ล่างออก หนึ่งหนึ่ง เบิ่นมาเบิ่นมาครับ มือว่านนี่สองสองมือนี่หนึ่งหนึ่งมือว่านหนึ่งมือว่านก่อนสองสอง มือว่านก็เป็นหนึ่งหนึ่งอีกครับ ส่วนฮานอยปกติออกหนึ่งสามสอง ออกย้อนเนาะ เพราะว่าถัดไปเฮาได้ลงไว้อยู่ครับสามสองออกย้อนบ่เข้าครับล่างออกหนึ่งศูนย์ บ่มีครับขอเดียวนี่ครับ ต่อเฮาให้เด่นไว้ศูนย์แต่เฮาก็จ่อบ่เข้า จะมีวิธีเล่นอีกวิธีหนึ่งก็ได้เด้อครับ เอาตัวเด่นที่เป็นตัวเน้นเฮาที่จะเป็นตัวแดงเฮาลูดตัวหนึ่ง เพื่อ save เพื่อ save ในการ ถ้ารูดนี่ก็คือว่ามันเข้าแน่นอนนะครับคิดข้อเดียวนี่เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่มีตัวเจาะถ้ารูดนี่คือเข้าแน่นอนหรือว่า มื้อนี้หรือว่ามื้อใดที่เฮา รูดไว้ตัวเดียวก็ได้เด้อครับ รูดก็คือว่ารูดบนราง เนาะตัวเดียว ตัวที่เฮาเน้นว่าตัวแดง รูดตัวเดียวไปก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็น รูด ไว้แล้วก็มาตัดเล่นแค่สามตัวเลขที่เฮามัก เหมือนกับอาจารย์นอตครับเขาจะให้รูดไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัดเล่นอีกสามตัว มันก็สามารถถูกได้เด้อครับอันนี้ก็เป็นเพียงวิธีเล่นนะคะเฮาก็บ่ได้เล่นว่าเก่งเฮา ท่านผู้ชมอันมักการแนวเล่นแบบใดที่มันได้ตังค์ครับแบบว่า อัน คิดหาอันที่มันได้ดีกว่าเนาะครับเนาะอันนี้เปลี่ยนเพียงว่าหรือว่าจะวิ่ง วิ่งโตเด่นหรือว่าจะลูดโตเด่นให้ให้หาวิธีเล่นที่มัน ที่ว่าเฮาอาจจะได้ตังค์แน่นอนนะคะผม หรือว่าลูดตัวแดงไว้ ถ้าเข้าแล้วก็หยุด ประมาณนี้แหละครับเพื่อว่า ให้หาวิธีเล่นที่ว่ามันได้ตังค์อะเนาะ อันนี้ก็เป็นเพียงการหานะครับหาวิธีแนวเล่นเนาะเฮาก็บ่ได้เก่งการเล่นนะ เฮาแค่ลงคำนวณนะครับผมเนาะ ถ้าผู้ใด อันคอมเมนต์ไว้ได้ในอันคอมเมนต์ไว้ ก็ได้เลยครับว่าเล่นวิธีใดที่มัน ได้เงินทุกมื้อนะครับ ถ้าผู้ใดเป็นบุญเป็นทานนะครับถ้าผู้ใดคอมเมนต์ไว้ได้เด้อครับบอก บอกสมาชิกบอกกันได้บุญได้ทานนะครับผม มา ส่วนฮานอย วี ไอ พี ออกสี่สามเก้า สี่มาอยู่เนาะแต่ว่ามา มาเป็นเลขวิ่งไปอะครับ จับบ่เขาเนาะมันมาบนตัวข้างหน้า สะสี่สามเก้าล่างออกเจ็ดหกครับ จังใดเฮาก็เจาะบ่เข้าก็คือเจาะบ่เข้า ถ้าผู้ใดมีแนวเล่นที่ ได้เงินทุกมื้อก็คอมเมนต์บอกหมู่ๆบอกเพื่อนนำเด้อครับสมาชิกนำกัน ถือว่าได้บุญได้ทานนะครับผมเนาะมาต่อกันเลยครับ วันจันทร์ยี่กีบวกล่าหุ้นหกกับเจ็ดจัดไปครับ ยี่กีบวกล่าหุ้น วันจันทร์นะครับวันที่สี่มกรา หกกับเจ็ดจัดไปครับผม วันจันทร์จะมีหวยหุ้นนิเคอิจีนไต้หวันพวกนั้นแหละครับเง่าถ้าเข้าแล้วก็หยุด มามือนี้ครับ มือนี้จะมีหวยลาวนำเลยครับลาวบวกฮานอยประจำงวดวันที่สี่คำนวณได้ตัวเด่นก็คือ สาม สามกับสี่ ได้สามกับสี่ครับ ตัวแดงตัวเน้นครับ สามหก สามเก้า ผิดครับ มองผิดขอโทษขออภัยขอขออีกรอบนึงเด้อครับตัวเน้นตัวแดง สามหก สามแปด สามจับคู่มากก็จะมี สามหนึ่ง สามเจ็ด ตกกันครับ แปดศูนย์ หนึ่งเก้า ทวนครับสามหกสามแปด สามหนึ่ง สามเจ็ด แปดศูนย์ หนึ่งเก้าจัดไปครับ ถ้าผู้ใดหมดกำลังใจกะ พักพักก็ได้เด้อครับเนาะพัก กะบางที่เฮากะพักเฮากะ เข้าใจนะครับว่าเลขหลุดเฮากะเหนื่อยเฮากะท้อ กะถ้าผู้ใดยัง พักเศร้ามีแห้งก่อนก็ได้เด้อครับเนาะมีแต่ความหวังดีและปรารถนาดีครับผมจัดไปถ้ายังมักอยู่ มาต่อกันเลยครับ ต่อมาครับสี่ อย่า สี่ สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้า จัดไปครับผม กับเลขคำนวณสองตัว สามตัวมือนี้วันจันทร์ก็ขอให้เขาทุก ฮานอยแหละครับเนาะ ขอให้เขาไว้ก่อนครับ อย่าลืมแบ่งปันด้วยการบอกวิธีเล่น เพื่อเขาจะได้ นำไปใส่และเพื่อจะได้ถูกกันเนาะ ถึงเลขตัวเลขบางที่เลขจะหลายแต่ว่าขอให้มันเข้ามันก็ยังพอได้นะครับยังพอได้กำไรให้มองง่ายๆนะครับเนาะ ถึงตัวเลขมันหน่อยถ้าบ่เข้าจักเทื่อเฮาก็ขาดทุนนะขาดทุนไปเรื่อยๆครับ มาจับสามตัวครับ สองสามหก สามสามแปด สี่สี่เก้า หกสามหก มันชอบมาเบิ่นมาหามมาหยังเฮาล่องจับเบิ่งแบบนี้เบิ่งครับผม จัดไปนะครับกับเลขสามตัวก็ได้คำนวณ เป็นเพียงแนวทางนะครับผม ได้จบการคำนวณไว้เท่านี้ครับผม เป็นเพียงแนวทางเลือกให้กำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆ ถ้าเฮานั่งเฮานับจากวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเนาะ นับมาเรื่อยๆก็ยัง ถือว่าเขาอยู่นะครับเพราะว่า ตัวเด่นเฮาก็ยังมาอยู่ครับ กำลังใจครับจะพ่อซ้ำนี่หรือไปต่อจัดไปครับผม